กาญจนบุรี ทำไมก่อสร้างใหญ่โตขนาดนี้ได้อย่างไร ศูนย์วิปัสสนาธรรมกาญจนา เถื่อน สร้างรุกที่อุทยานเขาแหลม พบไม่มีการแจ้งสำรวจถือครองตามมาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 และไม่ได้มีการแจ้งสำรวจถือครองตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2541 อีกทั้งไม่อยู่ในโครงการพุทธอุทยานของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช แต่อย่างใด ความคืบหน้ากรณีเพจกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ได้นำภาพอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก พร้อมกับระบุว่า เร่งตรวจสอบการลักลอบตัดไม้ ปลูกสร้างศูนย์วิปัสสนาธรรมกาญจนา รุกล้ำอุทยานแห่งชาติเขาแหลม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จำนวน 24 หลัง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม บุกตรวจสอบพื้นที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมกาญจนา หลังได้รับแจ้งเบาะแสการลักลอบตัดไม้ พบการบุกรุกพื้นที่อนุรักษ์อย่างกว้างขวาง ทั้งการตัดไม้หวงห้าม และก่อสร้างอาคารถาวรหลายสิบหลัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ล่าสุดที่ผ่านมา นายชุติเดช กมลชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง เปิดเผยว่า คณะเจ้าหน้าที่นำโดยนายโดม จันทร์สุวรรณ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ได้ตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมด พบว่ามีการลักลอบตัดไม้หวงห้ามในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม บริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ถ้ำกาญจนา บ้านวังขนาย หมู่ 2 ตำบลปะลังเพอ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสาวรุ่งอรุณ สงวนนามสกุล อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ ซึ่งนางสาวรุ่งอรุณให้การว่า ตนเป็นผู้รับจ้างทำงานด้านเอกสาร โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นของศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกำกัญจนา จากการตรวจสอบสำเนาเอกสารพบเป็นบัญชีมูลนิธิ หรือหนังสือให้อำนาจจัดตั้งเปลี่ยนแปลงมูลนิธิ แบบมน.2 แต่ไม่มีเอกสารเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เมื่อเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่พบต้นไม้ถูกตัดโค่น ตัดทอน และนำมาวางกองรวมไว้บริเวณเดียวกัน จำนวน 6 ท่อน และอีกจำนวน 5 ท่อนวางกระจายอยู่ภายในพื้นที่เดียวกัน ภายในพื้นที่ดังกล่าวพบมีการก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างแบบถาวรหลายรายการ รวมทั้งตรวจสอบพบเครื่องจักรกลสำหรับการก่อสร้างหลายรายการ เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง ประกอบด้วย 1. ไม้แดง จำนวน 7 ท่อน รวม 2.19 ลูกบาศก์เมตร 2. ไม้สมอพิเภก จำนวน 4 ท่อน รวม 2.27 ลูกบาศก์เมตร 3. เลื่อยโซ่ยนต์ขนาดแผ่นบังคับโซ่ 22 นิ้ว จำนวน 1 เครื่อง 4. รถเครนขนาด 25 ตัน จำนวน 1 คัน 5. รถยนต์บรรทุก 6 ล้อติดตั้งเครน จำนวน 1 คัน 6. รถโม้ปูน จำนวน 1 คัน 7. รถแบ็คโฮ จำนวน 1 คัน และอาคาร บ้านพัก และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมจำนวน 24 รายการ นายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง เปิดเผยว่า คณะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจจับค่าพิกัดรอบแปลงพื้นที่เกิดเหตุ มีการบุกรุกทำประโยชน์ นำค่าพิกัดดังกล่าวมาคำนวณพื้นที่ คิดเป็นเนื้อที่จำนวน 15 ไร่ โดยพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้มีการแจ้งสำรวจถือครองตามมาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 และไม่ได้มีการแจ้งสำรวจถือครองตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2541 อีกทั้งไม่อยู่ในโครงการพุทธอุทยานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแต่อย่างใด ทั้งนี้นางสาวรุ่งอรุณได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า การเข้าไปบุกรุกพื้นที่เพื่อก่อสร้างอาคารดังกล่าว มีนายฝ้ายไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง เป็นผู้ควบคุมงาน มีนายณกร สงวนนามสกุล เป็นผู้จัดการโครงการก่อสร้างดังกล่าว โดยช่วงเช้าวันนี้ 16 พ.ค. นายณกรได้เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา คณะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันพิจารณาแล้วเห็นว่า การเข้ามาบุกรุกครอบครองพื้นที่ ก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้าง ทำไม้หวงห้ามดังกล่าว โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ เป็นการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการป่าไม้ดังนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.สังขละบุรี ดำเนินคดีตามกฎหมาย 7 ข้อกล่าวหา 1. ฐานยึดถือหรือครอบครองที่ดิน แผ้วถาง หรือกระทำด้วยประการใดๆ ให้เสื่อมสภาพ หรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิมในเขตอุทยานแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 มาตรา 19 วงเล็บ 1 และมาตรา 41 2. ฐานเก็บหานำออกไปทำด้วยประการใดๆ ให้เป็นอันตราย หรือทำให้เสื่อมสภาพซึ่งไม้ หรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นในเขตอุทยานแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 มาตรา 19 วงเล็บ 2 และมาตรา 42 3. ฐานยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออาศัยอยู่ในที่ดิน ก่อสร้าง แผ้วถาง ทำไม้ หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 มาตรา 14 และมาตรา 31 4. ฐานทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 มาตรา 11 และมาตรา 73 5. ฐานก่อสร้าง แผ้วถาง หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 และมาตรา 72 ตรี 6. ฐานมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูป โดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขาย ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 มาตรา 69 และ 7 ฐานมี ผลิต หรือนำเข้าเลื่อยโซ่ยนต์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนเลื่อย โซ่ยนต์ ตามพระราชบัญญัติเลื่อยโซ่ยนต์ พ.ศ. 2545 มาตรา 4 และมาตรา 17 ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน รายงาน